พูน
ในเงิน
น้องบุญทวีแห้งแล่นเข้าไปบาดนี่
ในเงิน
ว่าบ่ให้เข้าไปให้เข้าไปบาดนี่พุ่นนะ อ้าโธ่ ระวังมันอิ่วขึ้นเด้อ พูน เออแต่ก็แปลกเลยเนาะมื้อนี้จึ้งอยู่แต่นี่เนาะมื้อนี้เนาะ
นึกเลย
เอาบาดแห้งไปเบิดสามบาดไง โอ้ย น้อยขี้พุ่นจะเข้าตานะจะไป พูน โอ้ยเนาะโอ้ แห้งๆได้บาดนี่โอ้ โอ้ โอ้เอาหมุนบนเก้าแล้วบาดนี่เอา อย่าเข้าไปเด้ออย่าเข้าไปเด้อ โอ้ย เออแต่ก็แปลกเลยเนาะ เออฮะ ว้ายว่าแม่เจ้าสิบ่โทรบอกพ่อตู้เลย
ข้าวกูโทษ
เออเพิ่นก็สิบอกอยู่ดอกเพราะว่า ทำมาเพิ่นบ่มาลีบ่แลงเจ้าอยู่สามคนนี่หรอวะ อ่า
อ๋อแบบเสียมเนี่ย
เอาบาทนี้เนาะ เปิดภาพขึ้นมากับเสียงเจ้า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 อยู่พี่น้องเอ้ย ยังได้ละบาทนี่ฮะพากันเถียงยังกันฮะ โอ้ยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดเพิ่นถ่ายคลิปนี่เฮ็ดจังได จักอยู่บ่น้อนี่ฮะ โดยสบายดี อ่าเจ้าเจ้าว่าจังไดเจ้า
ให้หนู
สวัสดีครับเจ้าเว้าเบิ่งเว้าเบิ่ง เว้าเบิ่งจะเว้าไทยเป็นเว้าเบิ่ง
ต่อด้วย
อ่า เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นเบิ่งหลายเว้าเบิ่ง อ่า
โอ้ยร้อนตีน ลิกลิกพ่อพ่อลิก พอแล้วก็ลง
เออเอาเอาซอยกันซอยกัน
ลง
มื้อนี้ผู้ตู้บอกมามื้อนี้ ถือเลขอ่าโยมน้ำไม่ให้งัว <laughs> ใครดอกพากันอยู่กะ อ่า บ่ได้ตีกันพี่น้องเนาะมีแต่ผู้ชาย ไปผู้หญิงนั่น ไปนำแม่ พาพากันกินข้าวกับหยังใช่
ยังไม่ได้กินเลย
เอา สิพากันกินกับหยังละบัดนี่
โอ้มี
บ่มีนักกิน โอ้ย เอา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 หลุดละบาดนี่ อีกแล้ว
เอามา
อ่าชิลินทงการก็นั้น ยามละบาดนี่เนาะ เฮ้ย <laughs>
เขาสองคนเลยเอาไปก็เวียดอะไรกองหนึ่ง
บ่เออ
ถือมาอยากใช้
อ่า
โอ้ยว่าจังมันซาก
อันแล้วอ่าเพิ่นสิเอา อ่าเพิ่นสิเอาเมื่อคืนหั่น
มันไม่ใช่
โอ้ยโอ้ยเนาะ
จูบหน้าไปแข็ง
โอ้ยฉันแหละคนบ่มีเวียก
ยามเพิ่นเฮ็ดเรือนบ่โจกอะเนาะ
อ่ายามเฮ็ดเฮือนหายจ้อย
เลย หนูมันเหนื่อย
บ่ยังอยู่มันเมื่อย โอ้ นั่นแหละได้ยินแต่น้องบุญทวีว่าใหญ่แล้วว่าซั่นเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยอ่าจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขู่สู่คนพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทาง
บางนู่น
ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเนาะ เอ่อเฮ็ดจังได
เขาอยากจะเขาอยากจะอันเก่า
มามาเอาเงิน
ยันอันเก่าเป็นจังได บ้งกระปีกนะ
บอกว่าจะให้เงินอ่ะ
เลย
เออเฮ็ดเวียกเฮ็ดอันทำงานบ่จบอ่าอยากได้เงินล่ะ
โอ้เฮ็ด
สิเอาเท่าใดล่ะ
เมียนสู้บ่ให้ได้บ่
หืม
เอาให้หมดเลย
ให้ บ่ให้บ่ให้บ่ให้
เอา เนาะโอ้ยไปยุ่มก่อนเอาเจ้ายังบ่ทันสูบเอา
ไม่ถูก
โอ้
บ่สู้บ่เอา
ย อืม คนบ่ทำงานอยากได้เงินมันแม่นบ่เนาะบัดนี้ อ่าอยากได้เงินต้องทำงานตัว
ลิกลิกสิออกนี่ ไม่ออกวะ
ให้ออกก็อยู่ในหัวนี่แหละ
จังไดเอ้าอ่า
เย้
จังไดไผไผ จะว่ามีคนยังบ่ได้อาบน้ำอยู่จักแถวนี่ฮะ
เด้บ่อาบ
ว่าจักมือแล้วนี่ ฮะฮะ โอ้หอมที่งับมือพู้นแหละ
มาใช่แล้ว
นี่สองแพ็คนี่ บุญทวีถือมาเลยนี่สองแพ็คเลยนี่
เอา เงิน
อ่า
บ่ขนมฮะเด้
นับนับฮอดชิปอยู่บ่ใช่
ขนมฮะเด้
หืม นับนับฮอดชิปอยู่บ่ล่ะ
เท่าไรนมนี่
สี่
บ่
อ่านับนับเบิ้งอ่ะจะกองเอา
นี่กล่องหนึ่งนี่กล่องหนึ่งมีหก กล่อง
กอง
หุ่นบะหวี่อ่ะ
สี่กล่อง
อืม เอาพี่น้องเนาะ
ห้า
ทางนั้นพากันบืนต้นไม้ละบาดนี่บ่าวเวียด
จะ
จัดการเอง
จะไหนก็จับอีก
ตกได้
อ่า
แล้ว
ขึ้นไปเบิ้งนก
จะจับ
ได้ยินน้องบุญทวีว่ามันมีนก พอต้าเว้ยบอกกับนกเข้านี่ย่านเลยแหละตาโพโวพเวอยู่
ว้าย
เฮาอยากเบิ่ง
เอาเงินมาก่อนเอาเงินมา
โอ้มาคู่ละบาทนี่ เอ่อนับมือก่อนเอานับนับเป็นบ่เอา
เอามาก่อน
บ่นับก่อนเอานับฮอตซิปจังสิให้
โน่ แต่ไงนม
เออนมนมนี่ก็ รวมกันนี่ก็เป็นสามแพ็คแล้วอยู่เทียงเอาไปแล้วแพ็คหนึ่งเอา
เอาจะแท่งหนึ่งเลยยก
ขนมเพิ่นอีกเอา เอาขนมเพิ่นอีกซบหนึ่งเอา
เอาแท่งหนึ่ง
นม
เออเออ
ก็ไม่
นมสองแพ็คได้
เออห่านทำสิกินแหละนี่
นั่นเราเป่าไว้นะก้นรถ
เอาป่าไว้ในก้นรถ
มาตาไว้หายหนู
เอาเบาต้าไว้ให้หนู ไว้แล้วกินน้ำกันเป็นยังไงใช่
นกขี้กัน
ฮะ
หนูขี้ขี้กัน
หนูขี้ก้าน อ่าขี้ก้านคืออยากได้เงินเพิ่นค่ะ
ไม่จะหมด
หืม <laughs> ไม่จะหมด เงินไม่มีแล้ว
ฟัง
อ่า
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ยังกล่องเดียว
อ้าวเอาเอาสองใบพอเนาะ
อืม
อ่าบ่อันเฮ็ดอ่าเพิ่นเอาเงินน่ะเฮ็ดจังได
มันครับ
อ่าโอ้ยเนาะ
หนูได้เงินแม่
เออหนูได้เงิน
จะฝากพ่อหนู
เออ
พ่อมา
มาเอาแล้ว
เอ่อหนูได้เงิน
ใครอยากได้ก็ไป
มาหาอันใด
หนูได้เงินว่าฉัน
ที่ข้านคุณ
อ้าวสายฟ้าแลบบัดนี้เอ้ยนี่นี่อ้ายก็ได้คือกันนี่อ้ายก็ได้กันเออปั่นกันเออไว้ชื่อนม
ไม่ได้เงินบาท
อ่า อวยพรให้เพิ่นเป็นเบ้าฮะ
อืม
ลองเว้าเบิ่งดู ลองลองเว้าเบิ่ง ขอบขอบคุณครับว่าฉัน
อืม
เว้าเบิ่ง โอ
มีแต่บาทวะ
้
ดูดิ
มันเออมีจักบาทจ้ะ
มีสองพันกีบ
มีสี่
เออเด็กน้อยไผสิถือเงินหลายมันทีอ่ะ
เอาถือ
อ่า มาอยู่ลาวมีหมู่จักคนล่ะ หืม
ยังบ่มี
สี่
ยังบ่มีเจ้าว่าดื้อไปจักเหยเจ้าว่าเจ้าว่าไปบ่อนใดตีเขาเจ้าบ่อนหันมาจัก
หนูได้เงินที่บาท
โอ้หนูได้เงินสี่บาท
หมูยานตีเขาบ่ได้ดอกมีแต่หมูหมูมีแต่บักอย่างทำบักบุญ
เนาะ อ่า
ซื้อวงไพ่ก็ได้อัน
ทวี
ถือ
นี้
โอ้ชื่อบังไพ่ก็ได้โอ้บังบังไพ่มันบังหนึ่งเท่าไรแหละบังไพ่
ว่างหาพัน
มั่งน้อยแหละ
บังบังน้อยบังเท่าไรเอ้า
บัง
มั่งมั่งสิบบาทแหละ
บังละสิบบาทนั่นแหละ โอ้ยเนาะ
มั่ง
สิบพันผม
มั่งอ่ะมั่งขายล่ะต้องสี่
โอ้บ่อยากมันแตกใช่บ่
ไม่แตก
อุ้ยไปเชื่อมันได้จังได
เนื้อไม่รุ่นก็ได้ ตุ่มด้วย
เอ้ยแล้ว
มันกระโพกมันกระโพกนี่กลับหาพันเลย
อืม เออ
ไม่ถือ ถือตั้งทีเลย
อืมชื่อทั้งทีเลยโอ้ยเนาะ
ให้มันระเบิด
เออ
จะเป็นมันระเบิดนะ
อืม
ต้องระเบิด
ระเบิด ตุ้มอะไรก็
อ่า เอออาแม่นอลีบ่อันอ้ายได้ยินว่าเจ้าตัวอันยาคูเพิ่นว่าซั่นแม่นบ่
ไม่ซื้อขี้ตัว
ตัวนะได้ยินน้องสายพะแลบว่าตัวยาคูเพิ่น
คิดว่าอะไรแม่เรา
อ่า
ไม่เอา
ไปไปตัวเพิ่นได้ได ฮะไปเว้าได้ไดกับเพิ่น
ไปบอกเลขเพิ่นแบบ
โอ้ไปบอกเลขเพิ่น
ว้ายเงินจะไปแล้ว
โธ่บอกเขาเลขยาคูพุ่น
ไม่ได้หนูไม่บอก
เจ้าจะบอกเลขอย่างเพิ่นเอา อืม
บอกแล้วอะไรหนูไม่ได้บอก
เฮ้ยไม่ได้บอกเพิ่นคือที่ชื่อกันหลายแท้ซั่น สิแล้วพอมันบอกออกแล้วว่าไม่ได้บอก ตัวนะคนนี่
เลขอะไรอันนี้
จักแล้วใช้เฉเลขยังฉันใช้
เลขอะไร
เบิ้งเงินจักอยู่บ่นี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 ่นับนับเบิ้งด้วยนี่
เลขอะไรวะ
เออไม่รู้แล้วนี่เลขยังเอา
เลขเงินนั่นแหละ
เออเลขเงินอยู่เลขยังข้างหน้าเนี่ยเอา แม่งนี่
เอาเลขเงิน
เลขยังเลขยังนี่
นี่เลขดอกไม้
มันบ่แม่น นับฮอดสิบอยู่บ่นับฮอดสิบอยู่บ่เอา
ที่
เบิ้งสิพาเว้านี่หนึ่งนี่ อ่ะหนึ่งนี่
เบิ่งเด้อมันสินะ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่แปดเก้าสิบ
เจ้าเจ้าฮะ เจ้าฮะบาต้าบาต้าให้ให้มันไปนับกกเสาเลย
อ่า อ่าลองลองนับมึงอยู่กกเสาหัน จักจักต้นหันจักต้นหัน
นับนับมีมีหกคอแล้วมอเจ็ดแปด
อืม
ห้าต้น
ห้าต้นโอ้เนาะ
เจ็ดต้น
มันแมนอยู่บ่เนาะบาดนี้ฮะ เก็บอ่ะไปไปไปให้อ้ายอ้ายเก็บไว้ไปเงินไปหรือว่าใส่ถุงไว้ไป
ไม่ หนูจะเอาให้แม่หนูถือ
เออเอาไว้ให้แม่หนูชื่อกับใส่ถุงไว้ก่อน บ่าวหู้อีกแล้ว
มีถุงทง
หมีหันนุ่งส่งกันทั้งหน้าทั้งหลัง นุ่งส่งก็บ่ถึกทางหัน
ถือ
มันบ่ถึกแล้วมันถงมันต้องบินไปเท่านั้น
อืม
แมลงแมลงแม่บ่มาได้แมลง
มา
เฮ้ยแม่นบ่
มา
อ้ายเห็นแม่ไปทำงานแล้ว
หนูแค่เหมือนกันแหละ
ฮะ
หนูเห็น
เจ้าเจ้าก็เห็น
อืม
คือคือบ่กินตัวนี้มันแกะแหละ
ไม่หนูกินของนี้
โอ้ยมันก็คือกันนั่นแล้วรสชาติเดียวกันนั่นแล้ว เอา
อืม
เก็บเก็บไปให้เอื้อยกินน้ำเด้อเก็บเก็บไปให้พี่สาวกินน้ำเด้อ
อืม
ได้บ่ได้บ่หันระวังเขียวหักเด้อ
แล้ว ไม่อยากหรอกแค่หนูอ่อน
โอ้ โอ้ยเขียวอ่อนแล้วมันยังหัก ระวังเขียวหักเด้อไม่หักหรอกเขียวหนูอ่อน
หัน แค่อ่อนอยู่แล้ว
อ่า เออลงลงลงไปขึ้นได้ตัวนั้นลงมาแม่ไว้ไว้ ให้เบาเวียดขึ้นกับพ่อจะไปขึ้นกกไม้ลงมา โอ้ยจักหน่อยเพิ่นก็เอาลงมา อย่าไปขึ้นอย่าไปขึ้น ให้ได้บ่มาใกล้ได้ไปหาขึ้นกกไม้นะ
น้ำตกตาย
เออ ให้แต่เบาเวียดขึ้นกับพ่ออัน
มามีกับแกเลย
เอ้ย
ละมา
เจ้าย่านบ่กับแกะ
ไม่ยาน
เอ้ยมันมือมันเหนียวเหนียว
นี่เรือนมันแนวมันแนวมันเลียวคนมาเนื้อมันก็ต่อนม
โอ้กับกับแก้ก็ตอดเป็นบ่นี่
อืมตอด
โอ้ยมันบ่แม่นดอกตัวแล้วถ้ากับแก้ตอดเป็นบ่แม่นดอก คนคนคิด
หั่นได้แล้ว
คนกี่ตัวแล้วนี่เบิ่งแน่แก้มก็ยังบ่เช้าบาทอยู่ฮะนี่นี่นี่
อืมหนูแกะเองอย่าหนูไว้ให้พี่หนูกิน
อ่า โอ้
อย่าเรื่องคุณ
โอ้เพิ่นได้เอามาให้นี่เพิ่นได้เอามาให้
หนูลืม
เออ
หนูป่าให้บาเลียมา
อ่า
มาเวียดเอามาให้หนู
จำได้บ่ว่านี่มีไผแน่มาหา
อืม
ฮะ ว่านี่มีไผแน่มาหา
จะมามัว บาลีมา
ฮะ
จะมาบาลีมา
ว่าบาลีป่ะ มีบาลี
แต่ว่าบาลีไทยบุญ
บาลีใจบุญ
อืม
อ่าเพิ่นมาอย่าดื้อเด้อ เด้อเพิ่นมาอย่าดื้อบอกฟังความ
เอา มันมีสี่
หื
สื่อ สื่อมันก็สื่อแหละ
เออจะเพิ่นมาแล้วอย่าดื้อเด้ เพิ่นบอกฟังความเด้เพิ่นให้เด้
อืม
อ่าเจ้าจื้อไผแน่อ่ะเจ้าจื้อไผแน่กินจับดีกินจับดีอืมเจ้าเจ้าระวังแม่ก็พ่อแพงไปแหงหืมว่าเบิ้งว่าเบิ้งระวังพ่อกับแม่แพงไปเนาะแหงนี่เนาะหืมคิดก่อนคิดก่อนแพงทำกันบ่ฮะเอ้ยโหไผเช็ดลิ้นไผเช็ดลิ้นไผไผเช็ดลิ้นเดี๋ยวเดี๋ยวกินจับดีกินจับดีแมลงนะอาบเด้อน้ำเด้อ
อืม
เออโดยประสัน
หน้าวันนี้แล้ว
โดย อาบแต่วานนี่ป้าอาบแต่วานนี่พี่น้องเนาะโอ้ยอ่าจะย่านบ่หนุกเขาโอ้ยระวังตามโลกคบตา
ไม่ได้ดอก
ฮะ
วิ่งกินแล้ว
ฮะโว้วรอดสิยุมพูดแหละอ่าบัดบัดตอนเจ้าอยู่ไทยเจ้าอยู่กับไผ
อยู่กับแม่หนูกับพ่อหนูด้วย
เอาตอนตอนเว้นเพิ่นไปเฮ็ดงานเจ้าอยู่กับไผเอาฮะอยู่ไทยพุ่นมีหมู่หลายบ่
ไม่
หืม
ไม่รู้
มีอยู่เออมีอยู่ติ
อืม
เบิดแล้ว
อืม
เออเบิดแล้วอิ่มบ่อิ่มบ่
อิน
อิ่มเอ้ยเนาะอิ่มเลยพี่น้องเนาะก่อนพี่น้องเลยอาสร้างขึ้นมาเทมือเช้านี่แต่ว่ายังแกะแบบบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเออเอาเข้านี่ก็บ่หลายปานใดดอกพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮือนบ่ได้มันบ่ได้เลิกสินะเอาขึ้นก็ขึ้นมีแต่ก้อนเดียวนะแล้วก็กับเทคานขึ้นมานี่เทเต็มหน้าเสาเขาก็ง่ายพี่น้องเนาะจะทันทีใดก็สิคั่วอะไรนี่พี่น้องเลยเพราะว่ามันแดดเนาะมันแดดมันอ้าเองมันเลยไม่สบายมีแต่ว่าสิแกะแล้วก็ถอกน้ำหวดหวดหวดแล้วก็พอออกพี่น้องเลยฮ่าฮะเนาะจังใดก็คือจะได้อ่ากลับก่อนพี่น้องเลยเนาะทางประตูเพิ่นก็ บ่ได้ออกมามื้อนี้อ่า พุ่นละเนาะแต่ว่าทำได้น้อยแล้วก็คือสิออกมา อ่าจอบลูกจอบหลานอยู่ดอกพี่น้องเนาะเพราะว่า อ่า เพื่อนๆก็พากันอยู่กันสามคนพี่น้อง อ่าโธ่ทั้งแดดทั้งร้อนทั้งเอ้าพี่น้องจังได๋อันว่าแม่แม่เจ้าไปเฮ็ดเวียกก็โทรอันมันเพิ่นบอกพ่อตู้เจ้าอยู่บ่
บอก
บอกอยู่บ่
บอกเพิ่นบอกเพิ่นมันบอกแต่
ฮะ เอาเพิ่นอันเพิ่นเจ้าว่าพ่อตู้บ่ฮู้ซะว่าเจ้าอยู่สามคน
โดย
อืม หรือว่าเพิ่นบอกอยู่บ่จัก
บ่บอก
เป็นจังไดก็บ่บอก
ผู้ตู้เมื่อวานเลย พอโทรมากลางคืน
โอ้พอโทรมากลางคืน
โดย
โอ้ยแล้วเพิ่นก็สิโทรบอกประตูพร้อมมาแล้ว ฉันเพิ่น
เพชรเพชรผู้ตู้บ่มีนะแม่
อ่า
มีแต่น้ำบักบุญทวีเบอร์
อืม ใช้จะอันเจ้าเจ้าได้อยู่บ่เบอร์ประตูเจ้า
นี่น้ำบักบุญทวี
ใช้ไปเอามาเบิ่งอันอันโทรโทรบอกเพิ่นเบิ่งดู อันนี้บ่จักว่านี่จักนี่เบอร์ไผใช่ตัวนี้
เบอร์สามอันนี้
อืม
เบอร์เบอร์ประตูเธอของใครกูว่า
ใช้ไปเบิ่งดู โทร
บ่ฮู้เฮาก็
โทรบอกอ่าผู้ใหญ่เพิ่นจะเจือแหละเพราะว่าอ้ายก็สิได้เมื่อได้แล้วบัดนี้อ๋อพูนเห็นเห็นบ่ผู้ หมุนทุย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 แต่บ่น่ะเนาะ เช็ดเช็ดเช็ด จะไปแล่นใช่มันเด้อ อ่ามันนอนอิ่วมาแห้งนะห้วย หอบเรื่องเจือขึ้นแล้วนะ
บ่คุ้น
โอ้ยเว้ยแต่แต่กระสอบนี่จะปิวขึ้นมามึงเนี่ย นั่นเห็นบ่ห่านห่านห่านแห้งท่วงแห้งหันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด ยับฮึบ เมื่อวานนี้แห้งกูนี้วานนี้แห้งกูนี้ ฮึบฮึบ เอ้าเอ้าเอ้า เช็ดบาดนี่ พูน
ยังเขา
โอ้
เตาเวียให้อีก
อ่าพูน
อ่ะ
อ้าแห้งแรงเข้าไปบ่แล้วเอาแหละเงินเจ้าเนาะพูน
เงินปะ ไหนเงิน
น้องบุญทวีแห้งแรงเข้าไปบาดนี่
ไหนเงิน
ว่าบ่ให้เข้าไปให้เข้าไปบาดนี่พูนนะ อ้าโธ่ ระวังมันอิ่วขึ้นเด้อ พูน เออแต่ก็แปลกเลยเนาะมื้อนี้จึ้งอยู่แต่นี่เนาะมื้อนี้เนาะ
หนึ่งเลย
เอาบัดแห้งไปเบิดสามบัดไง โอ้ย น้อยขี้พุ่นจะเข้าตานะจะไป พูน โอ้ยเนาะ ว่าบ่ให้เข้าแห้งช้ำอยู่ บอกให้เข้าไปพุ่น โอ้ เออแต่ก็แปลกแล้วล่ะเนาะกิ้วอยู่แต่หันเด้ ระวังเด้อระวังมันจูบขึ้นไปทางผ้าเด้อ ระวังมันจูบไปทางผ้าเด้อออกมาไป อีพุ่นจะเข้าตานะ
โอ้ยบ่จักขี้พุ่นขี้ดินเขาตา
กี่พุ่นจะเข้าตานั่น พุ่น ยังไม่เศร้าเลยพี่น้องเนาะพี่ มาทางพี่แล้วบาดมาทางบ่าวต้าแล้วบาด เอาเอา พุ่น พุ่น อ่า โอ้ ยังแห้งได้บาทนี่โอ้ โอ้ โอ้เอาหมุนบนเก้าแล้วบาทนี่เอา อย่าเข้าไปเด้ออย่าเข้าไปเด้อฮะ โอ้ เออแต่ก็แปลกเลยเนาะ เออฮะ ว้าย เออจึงอยู่แตะบนเก้าฮะเนาะห่านห่านเห็นบ่เชื่อบ้าวบ่บาดเห็นบ่ เข้าตาเห็นบ่บาดนี่แล้วแรงบ่บาดนี่ อ่า ห่าน โอ้มันสิคอยหยังมันบ่มีขี้เหงื่อเชื่อแต่มีขี้เหงื่อมันกว่า โอ้ มีแต่จะพากันไปลิ้นนะใกล้ถนนหนทางเด้อสิเมื่อป้าได้เด้อ
เลย
อืมเก็บมาแม่เงินน่ะแม่
โอ้เงินแพงกับผู้เก็บมาก่อน
เอาโทรอ่าโทรบอกเราอยู่สวัสดีเรายังบ่ฮู้
แบตทั้งหมด
ใช่ใช่ใช่เบอร์เราจื้ออยู่ป่ะ
มันก็จืด
อ่าอ่าอ่า บ่จื้อบ่ใช่ เอามีแต่ว่าอย่างซั่นแล้วเพราะว่า สิบ่ได้อยู่ค่ำดอกมื้อนี้เนาะเมื่อก่อนเพราะว่ามีงานบุญแน่สินะ
เฮาขึ้นไว้มันคือเก่าเลย
เออ
ได้ได้มาอีกแล้ว
ช้าง
โอ้เนาะลมมันวุ่นมากเลย
ลมหัวกุด เตะเตะ
อ่ะ บอกว่าแม่เจ้าสิบ่โทรบอกพ่อตู้เลย
ข้าวก็โทษ
เออเพิ่นก็สิบอกอยู่ดอกเพราะว่า ทำมาเพิ่นบ่มาหลีบ่แรงเจ้าอยู่สามคนนี่หรอ
เลย
อ่า นอนสามคนบ่ได้เด้ผู้น้อยนี่อ่า อ่า
เอามาเลย มันมันติดทาง
โอ้ ฮะ
มันติด
ติดเจ้าอยู่บ่ เออแต่นี่แม่ลมกับมึงนี่นะ เอ่อ
เจ้าบุญไปไหน
แสดงว่าเวียนเวียนได้อยู่นี่นะ หมุนติ้วอยู่ เอาโอเคโอเคพากันอย่าไปลิ้นอยู่หนูหนทางเด้อ
เอาขึ้นไว้ก้อนนั้นมันคือเก่า
เออเอาเนาะ
แต่มันบ่เวียด
อ่า เอาพากันเฮ็ดได้พากันเฮ็ดได้บาดนี้เพิ่นสิมาป้าแล้วโอ้เอาลักลักระบาดเอา เนาะหมูแซมลูกบาดนี้เอา อ่า เช็ดบาดนี้เช็ดบาดนี้ โอ้ฮ่าเนาะ เอาแม่แม่สิกิ้งของทางเอาแม่ อืม
โอ้ยมาไปอีก
โอ้ยพูดพูดพากันไปลิ้นพูดไป
โอ้ยมาเวียดค่ะ
โอ้ยเนาะ พูดพูดพูดไปพูดแล้วไปบ่มาน้ำเบาแกเบาสิเมื่อล่ะ ผู้พากันไปลิ้นพูดเด้อ เอาเงินนี่ได้เพิ่นให้เลย เออไปไปไปลิ้นอยู่พุ่นมาใกล้แถวนี้มันมีรถนั่นรถลายใช่ไหมนี่ ไป เอากลับก่อนพี่น้องเนาะนี่ละ ยามผู้ใหญ่ผู้อยู่กัน มีแต่เด็กน้อยพี่น้องตามภาษาเพิ่นยันนะ แล่นออกมาสลดใส่ล่างหยอกกันน้ำนี่แหละ ย่านเลย อ่ะจังใดก็ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ขอกล่าวเข้ามาสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย